สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ไหนวะ
วิไลลักษณ์
วิไลลักษณ์บังกะโลนะฮะอันนี้เราจะมาที่เกาะ มารีวิวให้ทุกคนดูนะฮะ คือที่พักนี่ก็ไม่แพงเลย แล้วก็ราคาที่กำลังพอดีเลย ถ้าใครสนใจแบบ จะมาแบบมาเที่ยวเกาะสีชังนะฮะก็สามารถมาแวะพักได้ที่นี่ ก็มีพักแบบ หลายแบบนะฮะแต่ถ้าจองผ่าน แอป Agoda จะดีที่สุดนะฮะก็คือได้ราคาที่โอเคเลย แล้วก็สามารถพักห้องพักได้ดีด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะฮะ โอเค อันนี้นะฮะวิไลลักษณ์บังกะโลที่เกาะสีชังนะฮะ แล้วนอกจากนั้นนะฮะยังมีรถมอเตอร์ไซค์เช่า 300 บาทเอง ได้ทั้งวันเลย เนี่ย300 บาทเองนะฮะ เลือกเลยอยากได้คันไหน คลิก อะไรอะ อะไรนะ อันนั้นยี่ห้ออะไรอะ ช่างมัน
ฟีโน่ฟีโน่
ฟีโน่
อืม
แล้วก็มีแมวให้เล่นด้วยนะฮะ เดี๋ยวกลับเข้าบ้านลูก กลับเข้าบ้าน พาไปดูข้างใน ในข้างในนะครับ บรรยากาศข้างใน อันนี้มีม้าหินอ่อน ม้าหินอ่อนเนี่ย แบบมานั่งชิลได้ข้างนอก ก็จะเป็นแบบ drink
อืม
ใครก็ได้ drink จะ drink หรือจะ จัด ปาร์ตี้แบบเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่างเล็กๆน้อยๆก็มีให้บริการนะฮะ คือเจ้าของอ่ะ ใจดีมากแล้วก็บริการดีมากเลย เดี๋ยวมาดูข้างในนะฮะ อันนี้ มีแบบบรรยากาศให้เราแบบ เขาเรียกอะไรนั่งชิลนั่ง ชิลได้อ่ะเนี่ยมีชิงช้าด้วย ชิงช้าด้วย นั่งชิลได้นะฮะ จะ drink จะแดงดังได้หมดเลย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในห้องนะ โอเค อันนี้นะฮะเป็น อาคารบ้านพัก จะเป็นแบบ ชิลๆอ่ะสบายมากพักชิลๆเดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในห้องนะ นี่ห้องที่เราพักกันเป็นบ้านไออุ่นอุ่นหลัก ข้างในห้องแอร์เย็นมากเลย เดี๋ยวดูข้างใน อันนี้นะฮะข้างในโหอากาศเย็นมากแอร์เย็นมากเลย มี มีอะไรอ่ะโทรทัศน์ให้ดู มีแอร์ ด้วยแล้วก็มีเตียงห้องนี้อ่ะ4 คนนะฮะ4 คนอยู่ได้ถึง4 คนเลย แล้วก็มีอะไรนะบริการอะไรฟรีมีตู้เย็น แล้วก็อะไรนะ มีน้ำฟรีตู้เย็น มี Wi-Fi ฟรีด้วย Wi-Fi ฟรีเซ็นเซอร์ฮะไม่ให้ดูฮะไม่ให้ดู แต่มี Wi-Fi ฟรีนะฮะ อันนี้ห้องน้ำเดี๋ยวพาดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำดีมากเลย
10 เกม
ห้องน้ำนะ
หลังสุดของมหากาพย์นั้น
มีฝักบัวด้วยนะฝักบัวนะฮะ
ชนะ 5เสมอ 2
มีน้ำอุ่นเปิดน้ำอุ่นได้เลย
แพ้ 3 โกวัส ในช่วงต้นเกม
ถึงไหนแล้ว
16 นาทีครับ
อุ้ย
ยังอยู่ที่0
นี่เตียงนะฮะ
เหมือนกันครับ
เตียงนอนได้เกือบนิ่มนะ
ไม่มีสกอร์ครับ ทีมเยือนทั้งสองนั้นยังไม่เข้าจุดโฟกัส
เตียงเกือบนิ่ม เตียงเกือบนิ่มนะ ดีเลย แล้วก็มี
ในขณะที่ทางด้านเรดิงนั้น 10 เกมหลังสุดชนะ
ผ้าเช็ดตัว
6 เสมอ 1 และแพ้ถึง 3 นะครับ
ผ้าเช็ดตัว ถ้าใครแบบ
และใน 10 เกมเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตถึง3
ไม่อยากใช้ผ้าเช็ดตัวไม่ต้องเอามาใช้ที่นี่ ที่นี่มีบริการให้ ฟรีนะฮะ อย่าลืม Agoda แอป Agoda หรือ agoda.com นะฮะ
ยังไม่เสียนะครับ
เว็บแบบ
เอเบลี่ครับ
ถูกๆเลยไม่แพงจองที่พักที่ดีที่สุดต้อง Agoda ครับ
ข่าวนะครับ จังหวะ2เจอซ้อนครับ
โอเค
เอามือไว้ก่อน